เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จากไทยเกมวิกิและจอยสติ๊กและนี่คือวิดีโอ gameplay ไม่ใช่สิ วิดีโอซื้อดีไม่ซื้อดีของ PAC-MAN สองห้าหก นะครับ จริงๆผมอัดวิดีโอ ตอนนี้ไปแล้ว เล่น multiplayer ด้วยเล่นสองคน แต่ว่าตอนนั้นน่ะจับครั้งแรกเลยแล้วก็ไม่รู้ระบบอะไรของเกมเยอะมากนะฮะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ย กะว่าจะอัพขำๆกลายเป็นว่าเฮ้ยมันมีระบบอะไรมากกว่าที่คิด เพราะฉะนั้นทำซื้อดีไม่ซื้อดีแบบเต็มรูปแบบไปเลยดีกว่านะ ก็เลยกลายมาเป็นวิดีโอซื้อดีไม่ซื้อดีตอนนี้นะ PAC-MAN แน่นอนมันเป็นเกมที่ทุกคน รู้จักกันดีครับ มันก็เล่นเป็นไอตัวเหลืองๆเนี่ยกิน ไอเม็ดขาวๆไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะ ทีนี้ว่าถ้าเกมแหมแบบนี้ สามสิบ ปีไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันก็คงจะไม่ได้ถูกไหมครับ กลายเป็นว่าเจ้าเกมภาคใหม่ PAC-MAN ตัวนี้นะมีอะไร ลูกเล่นขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะฮะ ก็เลยคิดว่าเออจะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันในวิดีโอซื้อดีไม่ซื้อดีตอนนี้ดีกว่า เอ่อด้วยความพิเศษของมันก็คือว่า สองห้าหกเนี่ยมันจะผมก็ไม่รู้ว่าตัวเลขมันมาจากอะไรนะ มันจะฉากมันจะร่น เรา ร่นเข้าหาเราเรื่อยๆ จากข้างล่าง เพราะฉะนั้นเราจะต้องหนีขึ้นข้างบนตลอดนะครับ หนีขึ้นข้างบนอย่างเดียว แล้วก็ระหว่างที่หนีก็เก็บเชอร์รี่ เก็บผลไม้นะ เพื่อเพิ่มโบนัสนะครับ มีตัว C เหลืองๆนี่คือเหรียญนะฮะ ใช้ทำอะไร เดี๋ยวจะมา เอาให้ดูกัน แล้วก็มีไอเทม power up ต่างๆ ซ่อนอยู่เต็มไปหมดอ่ะผมเก็บเหรียญนี่ ไอที่เห็นโอ้โอ้โอ้ไม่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 เป็นหน้า PAC-MAN นี่คือ power up อ่ะพอเก็บแล้วก็ กินสัตว์ประหลาดได้นะ แบบนี้เป็นต้นนะ โอเค อ่ะ ตาย เกมไม่ง่ายนะครับ เกมค่อนข้างจะยากเลยนะฮะ แต่ทีนี้ว่า คอนเซปต์การเล่นเป็น PAC-MAN ถ้าใครเล่น PAC-MAN รุ่นแรกๆ ก็คือมันจะเป็น เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอาจจะมีทะลุฉากได้นิดหน่อย เพราะฉะนั้นมันก็ ถ้าเป็นแบบนั้นเดิมๆมันก็จะไม่มีอะไรแปลกใหม่ แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามามีหลายอย่างด้วยกัน ผมจะค่อยๆไล่เรียงดังนี้ ไอคอนด้านซ้ายล่างสุดที่เป็นรูป PAC-MAN นะครับ พอกดเข้าไปมันจะมีฉากให้เลือกครับ ก็จะมีหลายแบบ Shuffle ที่ผมเลือกนี่คือจะเปลี่ยนฉากไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เราตายมันจะ random ฉากใหม่ อ่า อันนี้คือแมอ่า PAC-MAN สองห้าหก อันนี้เป็นฉาก original ของเกมภาคนี้นะครับ คลาสสิกแปดสิบนี่คือฉากแบบ สามสิบ ปี สามสิบ ปีก่อนนะครับ แล้วก็มี The Grid ก็จะมีกราฟิกเป็นแบบนี้ Crossy ก็จะมีเป็นแบบนี้นะครับ Robot ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็อะไรเนี่ย ซี อี ดี เอ็กซ์ เนี่ยไม่รู้คืออะไร อ่าแล้วก็มี The Office ก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือเหมือนกับเป็นธีมเป็น skin ของฉากก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผม Garden อ่า Pac-Mania อะไรประมาณนี้ แล้วผมเลือก Shuffle ไว้เพราะมันจะได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่นี่คือ skin original โอเค skin original มันอาจจะไอ skin มันก็อาจจะแค่เปลี่ยนฉาก มันไม่ได้ให้ความรู้สึกแปลกใหม่อะไรนะ ทีเด็ดอีกอย่างของมันก็คือว่ามันมีระบบ skill มีระบบ item เข้ามาครับ คือ power up ในเกมของ PAC-MAN มันก็จะปกติจะมีเม็ดขาวๆ ลูกใหญ่ที่พอกินไปปุ๊บ ไอตัวผีที่อยู่ในฉากเราจะจากที่มันไล่ล่าเราเราจะไปงับมันได้ถูกไหมฮะ แต่ภาคนี้มี power up ครับ ไอตัว C สีเหลืองที่เก็บได้คือ coin คือเหรียญเนี่ย เอามาใช้อัพ power up ครับ ที่มีเลข สาม นี่คืออัพไปแล้ว สาม นะ ใช้ ร้อยยี่สิบแปด เหรียญ ถ้าเริ่มต้น อาจจะใช้อยู่ที่แค่ สิบหก เหรียญเท่านั้นนะครับในการอัพนะครับ มันก็จะเพิ่มระยะเวลาอะไรแบบนี้นะฮะ อ่า ก็แต่ละ power up แต่ละอันก็จะมีประโยชน์ไม่เหมือนกัน ถ้าเรากดเข้าไปดูตัวนี้ก็จะบอกว่า shoot a laser that toast ghost ก็คือมีเลเซอร์ออกจากปาก PAC-MAN Freeze ก็คือจะ slow all ghost ก็คือศัตรูของเราก็จะหยุดนิ่งๆ อันนี้ bomb ก็คือ touch a ghost trigger explosion คือถ้าเกิดว่าเราโดนผีมาชนมันจะระเบิด ผีก็จะตายนะในบริเวณ อันนี้ Giant ก็คือจะกลายเป็น PAC-MAN ตัวใหญ่แล้วก็ไล่งับคนอื่นได้ อะไรแบบนี้คือมันยังมีไอ้ที่ผมไม่ได้ปลดล็อกอีกเพียบเลยนะ ต้องทำตาม mission ในเกมนะ เกมจะให้ mission มาเช่นว่า กิน dot ให้ได้จำนวนเท่าไหร่ กินผลไม้บางชนิดให้ได้กี่ลูกแล้วมันจะปลดล็อกออกมานะ คือกลายเป็นว่าเกมง่ายๆอย่าง PAC-MAN ระบบยัวเยียยุบยับไปหมดเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าสังเกตนะครับ ตัว ghost หรือผีแต่ละสีเนี่ยจะมีพฤติกรรมไม่เหมือนกันด้วยอ่ะสีเหลืองสีส้ม สีชมพูนะครับ สีชมพูนี่จะวิ่งเป็นเส้นตรงนะครับ นี่ทะลุด่านมาอีกฝั่งหนึ่งสีฟ้าจะวิ่งตามเอ่อตามรางเหมือนกับมันจะมีแถบของมันอะว่ามันจะต้องวิ่งทางไหนบ้างอะไรแบบนี้นะ สีดำเนี่ยจะนอนหลับอยู่จนกว่าเราจะเข้าไปใกล้ๆ มันก็จะมันก็จะตื่นขึ้นมาแล้วก็ไล่ล่าเรา สีแดงก็จะโหดสุดเลยก็จะกลายเป็นแนวแบบนำวิถีไปเลยอะไรทำนองเนี้ยนะ ผมว่าเก็บ dot เก็บเหรียญไปเรื่อยๆ แล้วก็พยายามหนีศัตรูให้ได้ไกลที่สุด อ่า สีดำพอเราอยู่ คือพอเปลี่ยน skin ไปแล้วเนี่ยศัตรูจะดูยากหน่อยครับ อ่า นี้เก็บ item เป็นทอร์นาโด ทอร์นาโดจะวิ่งไปตามพื้น แล้วก็ทำลายผีทุกตัวที่โดนอยู่ใน area อะไรแบบนี้เป็นต้นนะ ผีสีม่วงก็จะเดินเป็นรถไฟเลย เดินตามกันอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า สีส้ม ผมลัดมาโผล่อีกทางหนึ่งไปได้ไหม ไม่น่าจะทัน อ่ะ สีส้มเอาไงสีส้ม เนี่ยครับก็หลบแล้วก็กินไปเรื่อยอันนี้เป็น power up อีกอันหนึ่ง เลเซอร์ออกจากปาก ถ้าผีตัวไหนมาอยู่ในระยะก็ตายหมดนะครับ ยิงปิ้วออกไปแบบนี้นะนี่เป็นผลไม้เป็นเพิ่มคะแนนอันนี้เม็ดขาวอ่ะ กินแล้วผีจะวิ่งหนีเราแทนอะไรแบบนี้ แล้วก็ เล่นไปทำคะแนนให้ได้มากที่สุดนะ อ่าเก็บสตรอเบอรี่ เก็บเลเซอร์ ปึ๊บอ่าพื้นฉากก็จะมีโซนที่แบบ วิ่งได้เร็วผิดปกติ ไล่ตามอย่างน่ากลัวมากเนี่ยพื้นมันจะไล่หลังมาฉากมันจะไล่หลังมานะครับ ก็ต้องหนีมันนะ อย่าให้มันไล่เราจนเออ โอ้ยแย่แล้วสีชมพูสีชมพูตาม โอ้โหสีแดงสีเขียว เยอะแยะไปหมด โอ้โดนนี่โดนไล่ล่า โดนไล่ล่าอย่างหนัก โอ้โหมีสีแดงตามมาด้วย ได้เลเซอร์พอดีครับรอดตายมาได้ ยิงทิ้งหมดเลย ป้าบป้าบเข้าไปนะ โอ้นี่ผมได้คะแนนน่าจะเป็นสถิติส่วนตัวแล้วนี่เรียบร้อยนะเป็นสถิติส่วนตัวนะฮะ เยอะเป็นพิเศษ ได้เม็ดมาอีกกินซะ ไปเรื่อยๆ โอ้ โหตานี้เล่นดีมากทุกอย่างแบบ เข้าทางไปหมด เลย แต้มเลยไหลเลยนะ ไปเรื่อยเลยนี่ จะห้าพันแล้วนะ โอ้สีชมพูเราเข้าข้างหน้าตรงๆไม่ได้โอ้สีแดงก็มา ชิบหายฉากไล่แล้วโอ้โห ตรงนี้ผ่านยากมากทำยังไงดีเนี่ย เอานี้ พอจะได้ไหมเลี้ยว หลบมาอือหือ เอาตัวรอดมาได้โชคดีมากครับ ป้าบป้าบ โอ้ยโอ้ไม่ตะไม่รอดรอดตรงไม่รอดตรงนี้นะ ห้าพันกว่านี้เป็นแต้มสูงสุดก็คือตัวผีมันจะมี นิสัยที่ไม่เหมือนกันด้วยตามสีนะเนี่ยก็คือจะเป็น mission นะครับ next step แล้วก็มีการได้ free gift ด้วยอยู่ดีๆก็จะ random มาเนี่ยผมมี mission ว่า kill สิบสี่ ghost ด้วยทอร์นาโดนะต้อง ใช้ item ทอร์นาโดฆ่าผีสิบสี่ตัวอะไรแบบนี้และนี่ก็ free gift เหมือนเป็นเปิดกล่องเลยเหมือนเปิดกล่อง Overwatch เลยได้เงินมาห้าร้อยสิบสองเหรียญแล้วเราก็เอาเงินนั้นออกมาที่หน้าเมนูนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ เครื่องหมายสายฟ้าแน่นอนซื้ออัปเกรดมาใช้งานได้ ซื้อเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในสล็อต แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แล้วก็สามเหลี่ยมนะฮะ มันก็จะมี random spawn ลงมาที่ฉาก ถ้าไอเทมที่เราไม่ได้เสียบไว้ในสล็อตนี้มันก็จะไม่โผล่ในฉากอะไรแบบนี้เป็นต้นนะ กลายเป็นว่าเกมดีมากเลยนะฮะ เกมดีมาก เพราะเทียบกับราคาของมัน ผมซื้อตอนลดราคา ราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น นะครับ เล่น multiplayer ได้ด้วย เดี๋ยวจะ เอาวิดีโอที่ผมเล่น multiplayer เนี่ยต่อกับตอนวิดีโอตอนนี้นะ จะได้ดูกันไปเลยว่าเวลาเล่นสองคนสนุกนะครับ เล่นเล่นได้สูงสุดสี่คนทีนี้ละบ้ากันใหญ่เลยเพลินมั่วไปหมดเลย ก็ประมาณนี้นะ เกมดีราคาถูกก็ไม่อยากจะให้พลาดกันนะ เอาไว้เล่นนะคนอื่นได้สนุกดีนะครับ ก็ไว้ติดตาม multiplayer ในวิดีโอตอนต่อจากนี้เลยครับ
หัวตลกจัง
ในหันหน้าหากล้องเลย <laughs> โอเคนะ
<laughs> ขี้เหร่อ่ะ
เออไม่เป็นไรหรอก อยู่ไกลมองไม่ค่อยชัด
มึงทำอะไรอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
อยู่ไกลมองไม่ค่อยชัด ต้องรีบอัดก่อนที่ลูกค้าจะมา อ่ะ นะ
อ้าว
อุ้ย
น้ำสีอะไรอ่ะ
พี่สีเหลืองน้องน้ำสี
อ๋อ อ้าว สีเขียวเหรอ
โอเค อะไรวะ
แล้วทำไมนี่มันมีลาย Star Wars
ใช่
มึงไปซื้อตอนไหนอ่ะ
โอ้ยซื้อนานแล้ว
เอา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 
ทำไมมีตัวแปลกๆเยอะเลยอ่ะ แล้วทำไมมันไม่โผล่มาสิ
แล้วทำไมมันมี
Use Share Play to play online with friend up to four player
อ้าว
can join some awesome uh, require minimum of two player to begin อ๋อ รู้แล้ว ต้องเป็นอีกคนหนึ่ง
อืม
อ่า โอเค ฉันจะเป็นตัว ตัวนี้แล้วกัน
อ่ะแล้วน้องน้ำล่ะ
ตรงนั้นก็เป็นตัวนั้นไปดิ
ไม่เอาไหนมันมีตัวอื่นไม่ใช่เหรอ
อ๋อ อ่า จะเป็นอะไร เป็นไก่ เป็นหุ่นยนต์ เนี่ยมีแค่นี้แหละ
เอาไก่เอาไก่
เอาไก่ โอเคนะ
อืม
งั้นพี่เป็นตัวนี้ โอเค เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จากไทยเกมมิกิและจอยสติ๊กและวันนี้เราอยู่กับวิดีโอ gameplay ของ PAC-MAN สองห้าหก ใช่ไหมวะ ใช่แหละ มันคือ อ่า PAC-MAN สองห้าหก นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องเป็น สองห้าหก นะ ผมได้ยินชื่อแล้วคิดถึง เบน สองแปดห้า <laughs> ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
<laughs> มา เราจะมาลองเล่นกันเลยนะฮะ ไป นี่
อ่า
เริ่มยัง ไปแล้ว คือ PAC-MAN เนี่ยคง ไม่ต้องแนะนำกันมากนะ เป็นเกมที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี แล้วจะมาเดินตามตูดฉันทำไมหรอ
<laughs>
อ่ะ แล้วมันสามารถที่จะเล่น co-op ได้ด้วยนะ ภาคนี้เป็นภาคที่สังเกตว่า เอาชิบหายแล้ว แล้วทำไมไม่เดินไป เอาตายเลย
อ้าวมัน
<laughs> งี่เง่าอ่ะ โอเค ตาแรกถือว่าซ้อมมือก็อย่างที่เห็นนะครับ
อ่า
มันเป็นเกมที่เราแบบงับงับงับไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้ เอ่อ พอบอกว่า PAC-MAN ใครจะไปซื้อ มันก็ มันก็น่าจะแบบว่าเป็นอะไรที่ ทำอะไรเนี่ย มันก็ดูแบบไม่น่าเล่น หรือว่าเกมมันโบราณแล้วมันจะไปสนุกอะไรวะอะไรเงี้ย ปรากฏว่า มันเป็นเกมที่ไม่เลวทีเดียวนะ งับดิ งับ แล้วก็หนีขึ้นข้างบนด้วยมันลงไปข้างล่างไม่ได้
เอ้า เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ นี่ เอ้าตาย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 
เนี่ยครับ คือผมซื้อเกมนี้มาตอนมันเซลล์
เอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ
ถามว่าราคาเท่าไหร่ ร้อยเดียวนะฮะ ร้อยเดียว คือผมมีความ เอาชิบหายแล้ว ผมมีความรู้สึกว่าร้อยเดียวก็เสียวได้นะ
เอ้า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 พี่กู
อะไร
ตายอ่ะ
ก็แกทำตายเองอะ เนี่ย เนี่ย นั่น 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 ชิบหายแล้วกูจะรอดไหมเนี่ย รอดไหมเนี่ย รอดไหมเนี่ย อ่าได้ปากเลเซอร์
ตายหรอก
คือมันก็จะมี mechanic ใหม่ๆ แปลกๆ อะไรแบบเนี้ยนะครับ อย่างเช่นว่า เอ้ย หมดพอดี โอ้โห ตายละ เยอะ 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 ไม่มีทางไป หนี หนี หนีไปทางอื่น อ่า พอจะเอาตัวรอดมาได้ กลับ กลับ กลับ
เอารีบๆตายดิ
นี่ <laughs> รีบๆตาย เลยแช่งให้ฉันรีบตายซะงั้น มาแล้ว เสียใจด้วยนะน้อง พี่คงตายยากหน่อยอะ เอาเชีย นะ ล้อมหน้าล้อมหลังกันไปหมดเลย ล้อมหน้าล้อมหลังกันไปหมดเลย โอ้ยไม่มี เฮ้ยเฮ้ยได้ของ นี่แน่ นี่แน่ อ่า เลยเล่นอยู่คนเดียวเลยไม่แบ่งใครเล่น
เอาเอาเร็ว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 ตายไป
อะไรคนก็กำลังทำ
นี่เลี้ยวเออขวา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 
ทำสถิติอยู่ ขวาอะไรล่ะ เชื่อก็ตายเลย
ขึ้นเอา
เน่ เน่เขางับรัวเห็นเปล่า เชียร์เดี๋ยวแม่งไปหมดกลางทางทำไงวะ อย่าหมดนะ เออ ได้อยู่ ได้อยู่
ไปอีกไปอีกไปอีก
เขาเก็บลูกใหม่แล้วเว้ย
เอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเลี้ยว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 
เอ้ย เกือบเกือบหมด อ่ะ
เลี้ยวขวาไปเลยเลี้ยวขวาไปเลยเลี้ยวซ้ายลงลงลง
เอ้ยเชี่ย
ขึ้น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 
อย่าอย่าปั่นนะ อันนี้กลับมาแล้วกลับมาแล้วเร็วดิเดินดินั่นน่ะ
ไหนอ่ะโอ้ย
เอาเอาให้ทันเอาให้ทัน
ทำไมมันช้าจังเลยอ่ะทำไมไก่มันเดินช้า
ไม่เกี่ยวตัวไหนก็เดินความเร็วเท่ากันอยู่ที่คนเล่นเว้ย เก็บเม็ดขาวที่จะได้กัดมันได้โอ้โหไม่เป็นเลย
เอาแล้วทำไมตายอ่ะ
ตายดิฉากมันสุดฉากเห็นไหมล่ะ
โอ้
ฉากมันจะไล่จากพื้นขึ้นมาเรื่อยๆ
เอาใหม่เอาใหม่ตั้งแต่เริ่มเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลย
เดี๋ยวโอ้ยสี่พันแล้วอ่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
อ่ะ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 เล่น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 ไปเลยเล่นไปเลย
เอ้าต้องกดอันนี้ เวลาพอสแล้วกลับมามันจะมีนับถอยหลังให้ด้วยนะเอากลับมาแล้วนั่นน่ะไก่อะ
เอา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 
ตายตายตายอีกตายอีก
ไปไหนกูไปด้วย กูไปด้วยเอาเอาเอา
เอาชิบหายแล้วโอ้โหโอ้โห น่าตายคู่เลยดูดิ เอาตัวรอดอยู่คนเดียวได้ตั้งนานพอน้ำกลับมาพี่ตาย ยังไงเนี่ย เนี่ยฮะเป็นความสนุกสนาน แบบบ้าบอบันเทิง
อ่ะอ่ะ
ในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ร้อยเดียว
ถูกกว่าไปดูหนังอีกนะเปิดแอร์นอนเล่นอยู่ที่บ้าน สบายใจ กดสตาร์ท
ไม่เอาไก่แล้วไม่เอาไก่แล้ว
ไม่เอากดซ้ายกดขวาเลือกตัว อืมจะเป็นอะไรก็
เอานี้ก็ได้
กดนี่ โอเคเริ่มใหม่ ชูแวบ เอาตัวรอดดีๆนะหนู
เล่นเป็นแล้วเว้ยเอา
เอานะเล่นเป็นแล้วเป็นไงล่ะ นี่เงี้ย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  เงี้ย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 เออ เอาเฮ้ยเขาทิ้งไกลแล้วเฮ้ย
เอ้า ทำไม
<laughs> อ๋อมันคือถ้ามันทิ้งกันไกลเกินไปมันก็จะกลายเป็นแบบอย่างเงี้ย
อ่ะ ทับอ่ะ อ้าวพี่กู้ก็ต้อง
ต้องรอกันน่ะ คือมันเหมือนแบบมันต้องรอกันรอมีสมาธิอะเกมเดี๋ยวกลับมาตอนไหนเดี๋ยวไม่ทันอีก
แย่
ชึบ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 
อ่ะสีชมพูกินเลยกินเลยสี
กินได้ยังไงเรามันไม่ใช่ของกิน เฮ้ย ชอบกินอะไรที่ไม่ใช่ของกินเลย <laughs> จับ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 แน่เป็นไงล่ะ ได้อีกได้ยาวๆ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยกินให้หมดกินให้หมด
ได้ยาวๆเอ๊ะทำไมมันหมดเร็วอะหมดฤทธิ์เร็วจังเลยวะ
มันเยอะจังเลยอ่ะดูสิ
ยากยากนะเนี่ยขอบอกโอ้โหไม่ไหวว่ะ
ตาย <laughs> อ้าว
ใจแอะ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 อย่าอย่าแช่งอย่าแช่ง ยิ่งแช่งยิ่งอายุยืน
เล่นดีๆนะ เล่นดีๆระวังระวัง
เชียร์จะรอดไหมเนี่ยตรงนี้ไม่รอดว่ะไม่รอดว่ะไอ้เจ้า
<laughs> เอาแล้วเมื่อกี้มัน
เอาเฮ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ
เอา
เออนึกว่าโดนสงสัยแล้วมีของ คงไปเก็บไอเทมอะไรได้สักอย่างระหว่างทางกรึบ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  ไปแล้วทำไมตัวไก่ไม่โผล่มาสักที
เอาเอาเอา
เอาโผล่มาแล้วตายแล้ว
เอองงอ่ะไม่เห็นน่ะ
แกสายตาแกมีปัญหาแล้ว
ทำไมไม่บอกอ่ะจะได้ใส่แว่นก่อนมาเล่น เอาไหนล่ะเอาไม่ใช่
ไม่นะโอ้
<laughs>
เชี่ยแม่งเยอะอันเนี้ยกลับมาแล้วเร็วเนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ยเดินตาม
ไม่ใช่ไก่ไงมันไม่ใช่
ตายคู่เลยเป็นไง
ไม่เอาแล้วไม่เอาอันนี้แล้วอ่ะ เอาไก่ดีกว่า
<laughs> ก็ นี่แหละครับ
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
PAC-MAN สองห้าหก ครับเกมสั้นๆง่ายๆร้อยเดียวครับไม่
ไม่ได้เล่นเลยเมื่อกี้อะ
<laughs> ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะช่วงนี้มันลดราคาอยู่ถ้าซื้อรีบซื้อนะราคาปกติสองร้อยบาท ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
กุ้งนะ